เวลาอัลลอฮฺตะอาลาทดสอบอัลลอฮฺต้องการรู้ แล้วถามว่าการต้องการรู้ของพระองค์พระองค์ไม่รู้หรือรู้แต่ต้องการให้เรารู้เพราะเราอาจจะไม่รู้ตัวว่าเราแกร่งหรือเราไม่แกร่งอ๋อเพิ่งรู้เอง เรานี่อ่อน ไม่แกร่ง จะได้ฝึกความแกร่งหลังจากนี้เวลาโดนเยอะๆอัลลอฮ์เอางั้นเอามาอีก วันหนึ่งมีผู้หญิงคนหนึ่ง ผลปรากฏว่านั่งอยู่ที่กูโบร้องไห้ ลั่นทุ่งไปหมดเลย ท่านนบีมุฮัมมัดศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมและซอฮาบะห์ก็เดินผ่านไปที่กูโบพอดี ถามว่าเวลานบีเดินผ่านไปที่กูโบไปเห็นผู้หญิงร้องไห้นบีถามว่าร้องไห้ทำไม เธอบอกกับท่านนบีว่าลูกฉันตาย ฉันรักลูกของฉันที่สุดเลย ท่านนบีก็บอกกับเธอว่าอิตตะกิลละฮ์วัสบิรี กลัวอัลลอฮ์เยอะๆนี่นบีพูดสั้นๆเองนะครับนึกว่าเข้าใจกลัวอัลลอฮ์เยอะๆเธอทนเยอะๆละกันทนหน่อยนะซอบาซอบาซอบัตซอบัต ไปพูดอย่างนี้ระวังโดนตะคอกนะบางคนไปเตือนคนไม่รู้เรื่องเนี่ยคนไม่รู้เรื่องมันจะเป็นอย่างเนี้ยวางวันนะอาจจะรู้เรื่องมาก่อนนะเรื่องว่าควรทำยังไง เพราะวันนี้มันยังไม่เกิดผมก็ยังไม่เกิด คนบางคนเวลาไปเห็นมอเตอร์ไซค์เขาโดนเฉี่ยวเนี่ยบางสมบัติสมบัติเรื่องเล็ก แม่เวลาของเราบ้างแค่จักรยานคว่ำหน้าสุเราหน่อยเรียบลมขึ้นประฉุนเฉียวเลย แทบจะลาออกจากสบุรุษจากโต๊ะอิหมัม แล้วทำไมมันเกิดกับเรามันเรื่องใหญ่โต ไอ้นี่ก็ไปบอกเหมือนกันท่านนบีมุฮัมมัดศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมไปบอกกับผู้หญิงคนนี้กลัวอัลลอฮ์เยอะๆและเธอจงอดทน รู้เปล่าเธอหันมาตวาดท่านนบีอิไลกะอันนี อิไลกะอันนีเด็กนักเรียนเวลาเรียนนะฮูเนี่ยเรียนซอรอกเนี่ยเรียนกอวาเอตมันจะรู้ มันมีความหมายเป็นอิเซมฟิอิลอามัร เพราะมันเริ่มต้นด้วยฮุรุฟยาตมันจะรู้มันจะมีความหมายว่าตานะฮา ไปไกลๆเลยป่ะว่านบีนี่เลย พอนบีไปเตือนบอกว่ากลัวเรามึงไปไกลๆเลยป่ะ ทำไมถึงกล้าพูดอย่างนั้นดูนะคนเราเนี่ยเวลาเสียใจจนไร้สติจนจำไม่ได้ว่าเสียงคนเตือนนี่ใครเป็นคนเตือน เออบางทีมันตวาดเลยนะไม่ได้ฟังเลยนะว่าใครเตือนอยู่หันไปอ้าวโต๊ะอิหมัมเอง ฉันขอโทษว่าโต๊ะซียอมันโต๊ะโต๊ะเหมือนกันเหมือนกัน แม่ไม่จำเสียงไปแล้วนี่สติไม่อยู่กับเนื้อกับตัวแล้วดูนะเราทดสอบมันลูกตาย ไปพูดกับนบีบอกไปไกลๆเลยป่ะนบีก็ไปจริงๆไม่ยุ่งแล้ว ผลปรากฏว่าเมื่อเธอรู้นะหลังจากนั้นว่าเธอรู้ไหมว่าเมื่อกี้ใครเตือน ฉันไม่รู้ เพราะว่าฉันไม่มีความรู้สึกเลยเสียใจ คนที่เขาเตือนเนี่ยคือรอซูลุลลอฮ์ศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัม เธอสะดุ้งเลย เธอไปหาท่านนบี แล้วเธอไปบอกกับท่านนบีมุฮัมมัดศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัม ฉันขอโทษนบีฉันขอเตาบัตฉันขอสำนึกผิดนบีบอกฉันไม่เคยโกรธเธอ เพราะฉะนั้นฉันจะไม่ยกโทษให้เธอ เพราะสิ่งที่เธอพูดฉันเข้าใจปุถุชนเนี่ย บางครั้งเนี่ยเวลาอัลลอฮ์ทดสอบเนี่ยคนไม่เคยโดนเนี่ยจะรับไม่ได้ในเรื่องบางเรื่อง วันนี้คนบางคนลูกไม่เคยสอบตกเลยมันได้ที่หนึ่งตลอดนะ ลูกไม่เคยสอบได้ที่โลเลยมันไม่รู้หรอกว่าหัวใจของคนเป็นพ่อแม่ลูกกูสอบตกทุกปีเนี่ยหัวใจกูจะสลายยังไง อืมนี่เรื่องเล็กนี่มันก็เก่งแล้วแม่มันทำไมยอเขาด้วยนะ ลูกมันได้มันได้ที่หนึ่ง ลองลูกเราได้ที่หนึ่งมั่ง แล้วลูกมันได้ที่โลมั่งดิเดี๋ยวมันจะรู้แหละอย่าว่าแต่ที่โลเลยแค่ได้ที่สองกูว่าครูต้องโกง เดี๋ยวกูขอดูการตรวจของครูใหม่มีอย่างนี้ด้วยนะ ดูดิคนน่ะ ความที่ว่าตัวเองไม่เคยลด เวลาโดนนิดเดียวเองรับไม่ได้ถึงได้บอกว่านี่ฮิกมะห์ เวลาอัลลอฮฺตะอาลาทดสอบอัลลอฮฺต้องการรู้ แล้วถามว่าการต้องการรู้ของพระองค์พระองค์ไม่รู้หรือรู้แต่ต้องการให้เรารู้เพราะเราอาจจะไม่รู้ตัวว่าเราแกร่งหรือเราไม่แกร่งอ๋อเพิ่งรู้เอง เรานี่อ่อน ไม่แกร่ง จะได้ฝึกความแกร่งหลังจากนี้เวลาโดนเยอะๆอัลลอฮ์เอางั้นเอามาอีก ชินแล้ว นี่ลูกสอบได้ที่เท่าไหร่สิบแปดนักเรียนมีกี่คนสิบแปดอ๋อนักเรียนได้ที่โลนั่นแหละ ก็ชินแล้วพูดหน้าตาเฉยเลยได้ที่เท่าไหร่ที่โล มันประกาศบนมิมบัตยังได้เลยชิน คนบางคนไม่เคยโดนมันก็ไม่ชินไม่ทน เพราะฉะนั้นเวลานบีไปบอกกับเธอเธอรู้ขอโทษนบีบอกฉันยกโทษให้ฉันไม่เคยโกรธนบีบอกหะดีษบทหนึ่งไว้กับเธอหะดีษซอฮีฮ์ อินนามัสซอบรุอินดัสซอดมะติลอูลา ความอดทนน่ะอย่าไปทนโดยใช้เวลาเยียวยานะหรือใช้ความดีเยียวยาหรือของที่เป็นนิอามาเยียวยา แต่การอดทนเนี่ยเราต้องอดทนตั้งแต่โดนบททดสอบมาชนในครั้งแรก ซอดมะคือมันปะทะ ตอนที่กำลังโดนเลย พอโดนตูมอินนาลิลละฮ์วะอินนาอิลัยฮิรอญิอูนตูมนี่ไม่ได้ตายนะ แค่ขาหักที่บอกอินนาลิลละห์เนี่ยเขารับได้เลย ร่างกายอยู่ดีๆตื่นมาตูมปากเบี้ยวอินนาลิลละฮ์วะอินนาอิลัยฮิรอญิอูนเขารับได้เลย ไม่เห็นต้องร้องไห้ นี่แสดงว่าแกร่ง